ทำไมฉันยังไม่ตายนะ ฆ่ากูให้ตายเหอะ เหลือกูไว้แค่เนี้ย ขอร้อง ขอร้อง ช่วยออกไอเทมป่าที่แบบพลิกชีวิตกูหน่อย ยังไม่มา
ฆ่าฉัน ฆ่าฉัน
ยังไม่มา
<chuckles>
ลมหายใจกู ระทวยมาก
รวยริน
รวยลินเออรวยลินจัดอะ
รวยลิน รวยลินมากๆ ขอร้อง ไอเทมป่าออกสไลเฉย ไม่ใช่กู
ท็อปอยู่ไหนอะ
ท็อปอยู่
ท็อปท็อปเอาดอกบัว
ในป่า ท็อป ท็อป
<laughs> ตาย
กู กูเริ่มตาพร่าแล้ว ท็อป มันไม่ออกมาเลยวะไอ้ กูต้องเข้าป่าลึกกว่านี้
ผมอะไรเส้นป่า
อะจริงเหรอ
เออ
อะไรของคุณครับเนี่ย
แม่งมันดึกแล้ว
เออ
เออมันตึกจริงวะ
เหนื่อยใจจริง
มันดึกแล้ว
ก็กินดอกบัวไปสิวะโอ้ยที่บ้า
ทิมทิมทิมเบอร์
เออ
ไอ้สัตว์
ชับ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 
บาย
run run
บาย
run โอ้โห ฟิตเนสไหนเนี่ย
ผมว่าไอ้แพ้แล้วแหละ
เฮ้ยมาแล้ว
ตื่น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 
ฮะใครใครมีเพลงธีมวะตะกี้
เขาไปเจอใครไว้แล้วล่ะ
เจอวาน ดูมกับ กับ
ดูมกับเอเอ
กับกับอะไรวะ เออไอ้ดึกแล้วนึกไม่ออก
จะแต่
กลางหายนะกลางหาย
กลางตัวอะไรวะ
ไวเปอร์
เออ
เออสมาก็ยอมตายแล้วกัน
ไวเปอร์มีไวเปอร์มี
หรอ
ไวเปอร์อะ
ท้อแท้จังวะ
หนีไปก็เหนื่อย
ท้อแท้
<laughs> สู้ตายเกิดใหม่ไวกว่า
หนีง่ายกว่าเพื่อนนะมันไม่ได้เฮดมา มันไม่ให้
วางคาบัตวางคาบัตพีช อ้ายอมตาย
ไอ้ ถอย
อ่าอ่าอ๋อ
ตายหมดตายหมดเลย ตายกันหมดเลยทิมเบอร์ เราเรากำลังพูดว่าอะไรนะถ้าไวเปอร์ได้เฮดใช่ไหม
ใช่ มันได้เหรอ
ไวเปอร์เดเฮดเหรอ
ใช่
มันมันไปหมดนะ
โห
No
บ้าบ้าบ้านะ
no
เออมึงเก่งมาจากไหนวะกูถามจริงมึงเก่งกูไม่โดน
no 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 ขอต่อยสักที ขอต่อย
ไล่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 
ไหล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 
ไหลไหลไหล
อยู่ดีๆเราก็ชนะไฟเลย แต่ทิมเบอร์ซอเกิดแล้วนะพี่เจมส์
ฮะ
ทิมเบอร์มันยังไม่ออกอะไรมาแทงอะตอนนี้
โดนรถเกาะมันน่าจะ
เออตอนตอนนี้ยังฆ่าได้อยู่เดี๋ยวสักพักมันมีชีวงชีวาก็จะอีกเรื่องละ
โอ้ยไม่ออกหรอกเบอร์
เออกูพูดไปแล้วค่ะคำมันได้เจมไปแล้วว่ะ
<laughs>
<laughs>
หายหมดแล้วระวัง
โอ้โหถึงจะบอกหายหมดก็แต่คลิปใหม่กอง
ไม่หมด
ถ้าถอยก็ไม่ใช่กูแล้วไอ้ เฮ้ย
คุ้มคุ้ม
ไอ้เท่า ไอ้เท่าวิ่งไปวิ่งไปโดนฮุกนะ
โอ้โอ
หมดความอดทนแล้วต่อยแม่งเลย
หมด
ตีจ่ายผมหน่อยดิผมอยากได้การมากเลยตอนนี้
เฮ้ยอีเงาอีกแล้วนะอี
เฮ้ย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 
มันมีเฮด
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยมี
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
มันมีเฮดอะพี่
มันไม่เห็นวิชั่นอะ
อุ้ย
ไม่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 อย่าอย่าให้มันเข้ามานะวัน ไล่ไปโอเค ฮ่าฮ่าฮ่า
หัวเราะ
เออ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่แบบ กัน Butcher ไปแต่ว่าท็อปก็ยังตายอยู่ดีกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไม
อยากตีมือตัวเองไว้เฮ้ย โอ้ my god อ้าชิทำไมชะตาชีวิตกูต้องเป็นอย่างนี้วะ
ทำไม
ลมเสียโว้ย แม่งโลตัสแล้ววะแม่งแม่งเริ่มเป็นทิมเบอร์ซอที่เรารู้จักแล้ววะ
ว้า
ตายแน่เลยตายแน่เลยตายไหมนะ อาจจะตายก็ได้นะ ไม่ตายโอ้ my god
กูเป็นบล็อกสวนไป
เหี้ย
เออไอ้หน่วยลาดตระเวนกูมันยังไงวะ โอ้โย โอ้โย ตายเป็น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  เอา
I'm under attack.
วาย
กูอีกแล้วเหรอ อุ้ยเออเฟิร์สค้างไว้เลยค้างไว้เลยสามมาสองคืน
เอ้ย
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ว้าย
มันมีมันมีมันมี
<laughs> ไปเลย
<laughs> ต่อจริงวะ
หาจังหวะไปชิงโลดีไหมมีสลาด้าเนี่ย
ไป
เดี๋ยวแอบก่อนว่าแอบก่อนทำตัวเหมือนว่าเราเรามาไม่เยอะ
ทำตัวเหมือนมาไม่เยอะ
เราบอกให้แอบไง โอ้โหโคตรเร็วโคตรเร็วโคตรเร็ว เร็วไหมวะ
ไม่
ไปแล้วเปิดแล้ว
เอา เอาเลนไหนแน่
ทำไมเหตุการณ์มันตรงข้ามกูเลยวะ
อุ้ย
อืม ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะคุณซากเลย
เออไม่ค่อยดีเลย
กลับเลย
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ทัดทัดรอเล่นกับชีวิต
ไม่มี
ทัดขอจำไว้เลยนะว่ามึงต้องชำใจกรรมไอ้ ไอ้ทัดมึง ไอ้ทัดนั่นตะกวนทุ่งไอ้
เกิดอะไรขึ้นวะ
น้ำแข็งแน่เลยวะน้ำแข็งเป็นเหตุแน่เลยวะ
ผมว่าไปเนาะ กันเวท
เออ เฟิร์สต้อง blink เปล่าวะ
เออทำไมพี่เฟิร์สไม่ชอบบิงวะ
เฟิร์สต้องทัดทัดมันต้องเล่น blink นะ
เออ
ไม่ชอบ
ใครทำแม่งงอนวะ กูต้องงอนมันหรือเปล่าวะไอ้
แล้ว
มีวิ่งเมื่อกี้นี่รอดแล้ว
ไม่ชอบปิงคล้ายๆกับการไม่ชอบสาย
มึงคิดว่ากูชอบมึงนักเหรอฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ
กูว่าแปลกๆตรงนี้
อ๋อเรามีฟอนต์ตามไว้เพื่อการนี้นี่เอง
จ้ะ
เจออะไรบ้างไง บุชเชอร์
โอ้ โหแม่จ๋า ทุกคนกลับทุกคนกลับ
Might want to look into your bottom tower.
เฮ้ยเราเล่นแค่นี้ไหมอะเราเล่นแค่นี้ไหมอะ
มันเล่นแรงมากเลย
เล่นแรงอ่ะเล่นแรงอ่ะ
อยากได้ใครสักคนที่แบบ damage ตีพวกนั้นทีเดียวตายหมดอ่ะ
มึงขออะไรมาเนี่ย มันดูใส่ลิงเคนมันดูใส่ลิงเคนกู
That is a double kill. One, two, double kill. Mega kill.
แล้วดีวายก็ตกเลยจ้า ไฟแรกดีวายตกเลยวะคิดว่าไง
นี่ดีวายอยู่นี่ไม่ต้องตกใจ
เจมส์ซูเอด้านหลังได้ไหม
หายาก
ต้องออกอะไรวะงงวะงงชีวิตนิดหน่อย
ไอ้นั่นอ่ะไอ้ ชื่ออะไรฟอร์สเอดอ่ะ
ฟอร์สเอด
เออกูกูจำชื่อเก่ามาได้แต่ชื่อใหม่มันชื่ออะไรวะตาย
สกายดีโอ้โหฟอร์สเอดโอ้โห กูเหลือเชื่อ
ดอทไหนว่าดอทหนึ่งเหรอ
ดอทดอทแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง เลยอะ
เกิดมาเพิ่งเคยได้ยินชื่อนี้วันเนี้ย
วันเกิดไม่ทันหรอก
เกิดไม่ทัน
ส่งดีวายส่งดีวายมาแล้วว่าเปลี่ยนเกม
ปกป้องผมด้วย
ออกดีวายเรียกทุกคนล้อมเป็นบริการปะ
เต็มยิงจากบ้านได้ปะ
Sauerländer Gurken.
ไอ้ชา
เก็บดีไว้เก็บดีไว้ลองเก็บดีไว้
ใครก็ได้
ไอ้ศพศพเจมอยู่ไหนวะ
ได้แล้ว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 
มีหมดอ่ะ
Good work down there.
เจมมึงจำไว้เลยนะสิ่งที่มึงทำไว้อะมึงจำไว้หน่อยนะแล้ว
เรื่องของมัน
กูต้องวกกลับไปเก็บดีวายอะแล้วกูตาย ไอ้
แล้วแล้วใครถืออีก
โดนโดนลุมแบบสโมกมา
มึงเงียบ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 อันนี้ถามถามคำถามใครมีบาแบ็กมั่ง
เราเองเราเองเราเอง ตายอยู่นี่ไงเห็นไหม
จบแล้วอ่ะ
จบแล้ว
อะไรวะเนี่ย
Radiant's middle barracks just
ทำไมมึงงงอ่ะมึงงงอะไรฮะกูสิงงกว่ามึงอีกจู่เอเอมีดีวายมายิงหัวกูอ่ะกูไม่งงได้ไงฮะ
มึงต้องดูตะกี้สามคนลุมกูแบบจู่ๆก็โผล่มาในแบบ
ดูว่ากูไม่ค่อยอยากคุยกับมึงว่ะตอนนี้